ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อใน พระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังที่รักทุกท่าน วันนี้เรามาถึง วันอังคารของสัปดาห์ที่ 29 ในเทศกาลธรรมดานะครับ สิ่งที่พวกเราจะได้ยินในช่วงนี้ก็เป็นเรื่องของบั้นปลายของชีวิต และ สภาพความเป็นอยู่ ของชีวิตฝ่ายจิตของพวกเรา และบุญเปาโลเอง ก็บอก ในจดหมายถึงชาวโรมนั้นบอกว่า พี่น้องบาปเข้ามาในโลกเพราะมนุษย์คนเดียวและความตายเข้ามาเพราะบาปฉันใดความตายก็แพร่กระจายถึงมนุษย์ทุกคนเพราะทุกคนทำบาปฉันนั้น คือบาปของอาดัมและเอวานั้นเราจะโทษอย่างเดียวไม่ได้ ถ้าหากเรา โทษก็ต้องโทษตัวเราด้วยว่า สิ่งที่มันพลาดไปแล้วพระเป็นเจ้าให้โอกาส เราก็มาสร้างใหม่สิครับ แทนที่เราจะบอกว่าอาดัมและเอวาทำบาปผมก็ทำบาปเหมือนเดิมอย่างนี้คงไม่ใช่นะครับ ถ้ามวลมนุษย์ต้องตายเพราะการล่วงละเมิดมนุษย์คนเดียวพระหรรษทานของพระเจ้าและของประทานโดยทางพระหรรษทานจากมนุษย์คนเดียวคือองค์พระเยซูคริสต์เจ้า ก็ยิ่งสมบูรณ์ขึ้นสำหรับมวลมนุษย์ ที่ใดบาปทวีขึ้นที่นั่นพระหรรษทานก็ยิ่งทวีขึ้นมากกว่า พี่น้องเรานับถือพระเจ้าว่าพระองค์ เป็นผู้ที่ ให้โอกาสหลังจากที่สร้างมนุษย์แต่ละคนแล้วให้โอกาสทุกด้านให้เขาได้มีความพร้อมในการดำรงชีวิตในโลกนี้เพื่อ เป็นการเดินทางไปสู่ชีวิตนิรันดร ฉะนั้น ที่พระองค์ ให้โอกาสแล้ว เราจะมาบอกว่า โอกาสนั้นมันมีคุณค่าอะไรเลยคงไม่ใช่ ตุนเปาโลได้พูดถึงบาปเนี่ยว่า ผ่านทางคนคนหนึ่งบาปได้เข้ามาในโลกแล้วก็รู้ว่าอาดัมและเอวานั่นแหละ ที่ ทำให้โลกของเรามีบาปกำเนิด แล้วก็ยังมีเรื่องของกาอินและอาเบล ซึ่งเราก็เห็นในพระคัมภีร์เดิมว่า เมื่ออาดัมและเอวาทำบาปแล้วมนุษย์ก็มีความเอ็นเอียงไปในทางชั่วนะครับและกาอินก็ฆ่าอาเบล อันนี้ก็เป็นโศกนาฏกรรมที่พวกเราอ่านพระคัมภีร์ แล้วรู้สึกเศร้านะครับ แต่อย่างไรก็ตามเราแต่ละคน ก็ แบกบาปของอาดัมไว้ในตัวของเรา และเราก็รู้สึกว่าไอ้เจ้าความชั่วร้ายเนี่ยมันก็ดึงเราไปสู่ความชั่วร้ายทุกๆวัน แต่นั้นก็ตามเราไม่ควรที่จะท้อแท้ใจ เพราะว่า แม้แรงโน้มนำให้เราไปทำความชั่วนั้นน่ะมันแรงขนาดไหน เราก็รู้ว่าพระราชทานของพระเป็นเจ้านั้นมีมากกว่าอันนี้ต่างหากที่ทำให้เราบรรเทาใจเพราะว่า ทุกครั้งที่มี ความชั่วร้ายมา พระราชทานของพระเป็นเจ้าก็มีมากกว่า แม้เราจะทำบาปเราก็ไม่ต้องไปท้อแท้ใจ เพราะว่าพระราชทานความเมตตาของพระเจ้านั้นรอเราอยู่ พระองค์ก็จะกางแขนที่จะต้อนรับเราแต่ละครั้ง ที่เรากลับมา นี่หมายความว่าเมื่อทำบาปไปแล้วเราหนีจากพระองค์แต่เมื่อเราสำนึกตัวเราก็กลับมาหาพระองค์อีก พี่น้องครับ บาปมันไม่เจ็บไม่ทำให้เจ็บปวด เพราะว่า มันเป็นสิ่งที่ต้องห้าม แต่ว่าเนื่องจากว่ามันเป็นสิ่งที่ต้องห้าม มันจึงทำให้มีความเจ็บปวดในตัวของเราในจิตใจของเรานะครับ ในพระวรสารวันนี้พระเยซูเจ้าตรัสแก่บรรดาศิษย์ว่าท่านทั้งหลายจงคาดเสเอวและจุดตะเกียงพร้อมไว้ จงเป็นเหมือนผู้รับใช้ที่กำลังคอยนายกลับมาจากงานมงคลสมรส ฉะนั้นเวลาที่นายกลับมาเวลาใดเขาก็พร้อมที่จะเปิดประตูต้อนรับนาย นี่ก็คือชีวิตของมนุษย์ เขาจะมีอายุสั้นอายุยาวอายุกลางคน เขาจะตายตอน เช้าสายบ่ายเย็นก็คือว่าอาจจะตายตอนเป็นเด็กหรือจะตายเป็น เวลาที่กำลังเป็นหนุ่มสาวหรือเป็นหนุ่มสาวหรือกลางคนหรือเมื่อสูงอายุแล้วเนี่ยก็ไม่สำคัญ สำคัญคือเมื่อพระบิดาเจ้ามานั้นเขาก็ต้องมีความพร้อมที่จะต้อนรับพระองค์ ใน เรื่องนี้พวกเราก็รู้ว่า พวกเราแต่ละคนนั้น มักจะใช้คำว่า รอจะทำความดี ก็รอวันพรุ่งนี้ก็แล้วกันหรือวันต่อๆไปก็แล้วกัน เหมือนวันก่อนนี่พูดถึงเรื่องของคนสูงอายุเนี่ย เวลาที่เขายังเป็นเด็กเขาก็บอกเอาไว้โตแล้วก็จะเริ่มสวดภาวนาจะเริ่มเข้าวัดเข้าวา แต่เวลาที่เมื่อโตแล้วเขาก็จะบอก ตอนนี้มาหาทำงานมันทำงานสนุกหาเงินได้ดี และอะไรต่างๆเนี่ยก็เลยบอกเดี๋ยวเอาไว้เวลาแก่แล้วก็จะเริ่มหันหน้าเข้าหาวัดแต่หารู้ไหมว่าทุกช่วงของอายุนั้นคนเราตายได้เสมอ ดังนั้น ปีศาจมันใช้คำว่าผัดวันประกันพรุ่งเนี่ยให้คนตายใจพี่น้อง บอกน่ายังมีอีกนะเวลายังมีอีกเยอะแต่เป็นเด็กแล้วโอ้ยังมีอีกหลายสิบปี กลางคนแล้วก็ยังมีอีกนะก่อนจะถึง 70-80 เพราะทุกวันนี้คนตายเฉลี่ยแล้วอายุมากขึ้นแต่ก่อนนี้บอก57 58เฉลี่ยอายุตอนนี้ก็70แล้วเนี่ย ก็แสดงว่าเรายังมีเวลาอีกนานแต่วันนี้ก็เราได้ยินว่าในหลายเมือง ในโลกนี้ ในหลายเมือง มีควันพิษ ที่ทำให้คนเนี่ยตายด้วยโรคปอดเยอะ และเมื่อตายด้วยโรคปอดเนี่ยไม่ได้หมายความว่าตายแก่นะครับหลายคนตายเป็นเด็กตายเป็นหนุ่มสาวหรือกลางคน ก็เพราะว่าควันพิษ ทำให้เขา หมดโอกาสที่จะเจริญชีวิตยาวนาน ดังนั้นการที่ใครคนหนึ่งเนี่ยยังคิดว่าตัวเองมีเวลาอีกเยอะเนี่ยต้องพิจารณาดูให้ดีนะครับ เราควรจะสวดหาพระเป็นเจ้าว่าข้าแต่พระเจ้า เมื่อความตายมาถึงขอโปรดให้ลูก มีความพร้อมที่จะกล่าวถ้อยคำ ที่องค์พระเยซูเจ้า ได้ตรัสไว้ตอนที่พระองค์ สิ้นพระชนม์นี่นะครับว่าพระบิดาเจ้าข้าลูกได้ทำทุกสิ่งทุกอย่างที่พระองค์มอบให้แก่ลูกนั้นสำเร็จไปแล้วอันนี้คือความสุขของแต่ละคนขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่าน
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์